เอาฮะหลังจากที่เราดูดตะกอนออกไปแล้วนะครับ ก็ สามารถที่จะนำไปปล่อยในบ่อใหญ่ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับขอต้อนรับสู่ช่องบ้านปลากัดระยอง ช่องสาระความรู้สำหรับผู้เพาะเลี้ยงปลากัดมือใหม่ทุกท่านนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับก็จะพามา ชมนะครับวิธีการย้ายลูกปลากัดนะฮะ ไปลงในภาชนะที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ อันนี้ผมเพาะไว้ในลังโฟมนะครับ ทีนี้ณตอนนี้ก็ปลาก็ประมาณสักหนึ่งเดือนได้นะฮะ ก็ได้เวลาในการย้ายนะฮะ จริงๆแล้วปลานะฮะเราสามารถย้ายนะครับเมื่ออายุนะครับมีอายุประมาณ สิบห้าวันขึ้นไปนะฮะเราสามารถย้ายได้นะครับ แต่ที่ผมมาย้ายในตอนนี้เพราะว่า ช่วงที่ผ่านมาไม่ว่างนะครับ ไม่ว่าง <laughs> ก็เลยยังไม่ได้ย้าย เอาละฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาชมวิธีการย้ายนะครับในการย้ายปลากัดนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับเราจะต้องมีนะครับต้องมีหรือต้องเตรียมนะฮะคือน้ำพักทิ้งไว้ก่อนนะครับที่เราใส่ถังพักทิ้งไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็ นี่ฮะกะละมังนะฮะกะละมัง หรือขันหรืออะไรก็ได้นะครับ เพื่อนะฮะเพื่อที่เราจะตักปลานะฮะลูกปลาที่เราจะทำการย้ายนะครับมาใส่กะละมังนี้ก่อนนะครับ โดยวิธีการก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะครับง่ายๆนะฮะเราก็ทำการ ตักลูกปลานะครับ นี่ฮะ ลูกปลาที่เราจะทำการย้ายนะครับมาใส่ไว้ในกระมังนะครับวิธีการ ก็พยายามนะฮะพยายามตักค่อยๆตักให้หมดนะครับ อันนี้เป็นแฟนซีนะครับแฟนซีวัย หนึ่งเดือนน่าจะได้นะครับประมาณนั้นนะครับ ก็ทำการค่อยๆตักไปนะฮะ อันนี้จริงๆก่อนจะย้ายจะต้องมีการดูดดูดตะกอนแต่ว่าผมไม่ได้ดูดนะฮะจริงๆถ้ามีการดูดมันก็จะดีขึ้นนะครับน้ำก็จะไม่ไม่ขุ่นแบบนี้นะฮะ ก็ตักลูกปลาจนหมดนะฮะ สาเหตุที่ต้องมีการย้ายนะฮะเพราะว่าเมื่อนะครับเมื่อปลามีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราจะต้องทำการย้ายนะฮะเพื่อให้ปลามันโตไวขึ้นนะครับถ้าเราเลี้ยงไว้แบบนี้นะครับปลาเราจะจะโตช้านะฮะ แล้วก็ระบบการจัดการนะครับเดี๋ยวจะต้องมีการแยกนะฮะถ้าตัวไหนที่ รู้สึกว่ามีขนาดใหญ่ ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนนะฮะหรือที่เรียกว่าหัวคอกนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียนะฮะเราก็ควรจะต้องแยก เพราะว่าถ้าเรา เอาเขาไว้นะฮะอย่างอย่างนี้เนี่ยเรียกหัวคอกเลยครับถ้าเอาไว้รวมกันนะฮะเขาก็จะแย่ง แย่งอาหารกับ น้องๆของเขาไปหมดนะฮะจะทำให้น้องๆพวกนั้นได้รับอาหารที่น้อยลงนะฮะทำให้ปลาโตช้านะครับ ก็เทคนิคของผมผมก็จะจับแยกไว้นะครับ ก็พยายามค่อยๆตักค่อยๆช้อนจนหมดนะครับ นะฮะหลังจากที่เราตัก ลูกปลาหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็ นะครับทีนี้เราก็จะ จะต้องนำปลาไปปล่อยนะครับในบ่อที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ เป็น บ่อพลาสติกที่เพื่อนๆหาได้นะอย่างผมผมปล่อยในบ่อพลาสติกนะครับเส้นผ่าศูนย์กลางบ่อที่ผมจะปล่อยก็ประมาณเก้าสิบเซนนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปปล่อยนะฮะผมแนะนำให้ดูดดูดตะกอนพวกนี้ออกก่อนนะฮะดูดตะกอนออกก่อนเพื่อให้น้ำ สะอาดที่สุดนะครับ ก็ในการดูดนะฮะเดี๋ยวผมจะใช้หลอดนะฮะก็แนะนำให้ใช้หลอดกันนะครับเพราะว่า หาง่ายครับ มันสามารถดูดได้หลายอย่างนะฮะจะใช้ อะไรกันมาตักก็ได้นะฮะอย่างเช่นที่ตักปลาก็ตักได้นะฮะอย่างอย่างเช่นแบบนี้นะที่ตักปลาเล็กๆนะฮะเราก็มาตักอย่างเงี้ยได้เหมือนกันแต่นี้ที่ตักปลาผมมันใหญ่นะฮะผมก็เลยใช้หลอดดีกว่าครับ เอาฮะหลังจากที่เราดูดตะกอนออกไปแล้วนะครับก็ สามารถที่จะนำไปปล่อยในบ่อใหญ่ได้นะครับเดี๋ยวเราไปปล่อยกันเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น บ่อที่ผมเตรียมไว้นะฮะขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างที่บอกนะฮะเก้าสิบเซนนะครับ ก็ระดับน้ำที่ผมใส่ในตอนนี้นะครับลึกประมาณ สิบนิ้วได้นะครับลึกประมาณสิบนิ้วนะครับอันนี้เป็นกระมังทรงสูงนะครับ เอ่อก่อนอื่นนะฮะก็ต้องเตรียมน้ำพักไว้นะครับอย่างต่ำๆหนึ่งวันนะฮะหนึ่งวันหนึ่งคืนนะฮะนี่ผมพักทิ้งไว้แล้วนะครับ แล้วในลำดับต่อไปนะฮะสิ่งที่เพื่อนๆควรจะต้องใช้นะครับนั่นก็คือเกลือแกงนะฮะอันนี้เป็นเกลือแกงเป็นเกลือเม็ดนะฮะ เกลือเม็ดก็คือเกลือลักษณะที่เป็นเม็ดๆแบบนี้นะครับ หลายท่านถามผมว่าใช้เกลือไอโอดีนได้ไหมไม่ได้นะครับไม่แนะนำให้ใช้นะครับให้ใช้แต่เกลือเกลือเม็ดหรือเกลือแกงเท่านั้นนะฮะ คุณสมบัติของเกลือนะครับก็อย่างที่หลายๆท่านรู้อยู่แล้วนะฮะก็สำหรับฆ่าเชื้อนะฮะฆ่าเชื้อต่างๆในน้ำนะฮะ ปริมาณที่ผมแนะนำนะครับก็คือหนึ่งกำมือนะฮะหนึ่งกำมือก็คือหนึ่งกำมืออย่างนี้เลยนะครับกำมือใหญ่ๆอย่างนี้นะครับใส่ลงไปเลยครับ นะฮะ ใส่ไปเลยครับ หลังจากที่เราใส่เกลือไปแล้วนะครับในลำดับต่อมานะฮะที่เราจะต้องเติมก็คือน้ำหมักนะฮะอันนี้น้ำหมักผม ก็ปริมาณแก้วสามสิบสองออนซ์นะฮะ แก้วที่เราใช้คัดปลากันนะฮะก็หนึ่งแก้วใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับแบบเข้มข้นนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ เมื่อเราใส่สองอย่างนี้นะครับเราก็ทำการนะฮะทำการคน คนนะครับคนให้ละลายนะฮะ หลังจากที่เราเตรียมน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้นะครับเราก็นำลูกปลาของเรานะฮะลูกปลาที่เราจะปล่อยนะครับ ที่เราเตรียมมานะฮะขั้นแรกเลยนะครับก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการเอากระมังที่เราจะปล่อยนะฮะมาลอยน้ำไว้แบบนี้นะครับ เพื่อนะฮะปรับสภาพอุณหภูมิระหว่างน้ำในบ่อเพาะกับน้ำที่เราใส่ลูกปลานะฮะ ป้องกันการน็อกน้ำนะฮะโดยปกติก็ต้องลอยประมาณสิบห้านาทีนะฮะเป็นอย่างต่ำๆเพื่อป้องกันการน็อกน้ำนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอุณหภูมิมันต่างกันเยอะนะครับระหว่างกระมังนี้กับนี้นะฮะลูกปลาที่เราปล่อยไปอาจจะน็อกน้ำได้นะฮะ แต่ในส่วนนี้นะครับคำแนะนำของผมก็คือเราก็เอานำน้ำนะฮะน้ำที่เราพักไว้เนี่ยนะครับมาใส่ตอนแรกนะฮะมาใส่กระมังนี้ไว้เพื่อตักลูกปลามาใส่ไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราเอาน้ำของมันเลยเนี่ยปลาก็จะคุ้นชินกับน้ำที่เราได้ตักไปใส่กระมังนะฮะซึ่งวิธีการที่ผมใช้วิธีนี้นะครับอัตราการรอดก็ ก็เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะทุกๆครั้งที่ทำการย้ายก็ไม่ไม่พบปัญหาว่าลูกปลาตายนะฮะในขณะย้ายนะครับ เอาครับผมก็จะทำการลอยไว้แบบนี้ก่อนนะครับ หลังจากผ่านไปสิบห้านาทีนะครับก็ทำการปล่อยได้เลยนะฮะวิธีการปล่อยก็ไม่ยุ่งยากนะครับก็ นี่นะให้เรากดนะครับกดน้ำจากภายนอกนะเข้ามาในกระมังนะครับ ค่อยๆกดอย่างนี้นะครับ กดเบาๆนะฮะให้น้ำเข้ามานะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เราค่อยๆยกยกกระมังนะฮะยกอย่างนี้นะฮะคือ คือยกอย่างนี้มาอย่างนี้นะครับเนี่ยฮะเป็นการลินลินนะฮะลินให้ปลาออกมานะครับ อย่างนี้นะครับเพื่อป้องกันการน็อกน้ำของปลานะครับการปล่อยนี้ก็อัตราการรอดนี่ ปกติผมทำก็น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์ได้นะครับไม่มีการน็อกน้ำหลังจากนี้แล้วนะครับ ก็ นี่นะฮะก็ ทำการย้ายเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะฮะหลังจากนี้เราก็ให้อาหารปกติของเรานะครับ อาจจะเป็นเต้าหู้ไข่ไปเรื่อยๆสลับกับอาหารไรแดงที่เราใช้เลี้ยงอยู่เป็นปกตินะครับ ก็จะทำให้ปลาเราโตไวขึ้นนะฮะสำหรับการย้าย เพราะว่าเมื่อเขาอยู่ในพื้นที่ที่กว้างขึ้นนะฮะน้ำดีขึ้นการกินอาหารเขาก็จะดีขึ้นการเจริญเติบโตก็จะดีขึ้นนะฮะ ก็ วิธีการย้ายต่างๆก็ประมาณนี้นะครับเหมือนเดิมฮะสำหรับใครที่ติดใจสงสัยในข้อไหนนะฮะสามารถ ทักมาสอบถามที่เพจ Facebook บ้านปลากัดระยองได้นะครับหรือที่ ไลน์ ไอ ดี นะฮะเป็นภาษาอังกฤษนะฮะ ไอ ที ระยองนะครับตัว I ตัว T R A Y O N G นะฮะหรือเพื่อนๆที่ต้องการสั่งซื้ออาร์มี่นะฮะหรือชุดน้ำเขียวก็สามารถสั่งซื้อกันมาได้นะครับทั้งสองช่องทางนี้นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ